สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็นิสิตแพทย์จนิสตาแก้วศรีหาวงศ์นะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตสอบถามชื่อผู้ป่วยทั้งสองท่านก่อนนะคะ
ปุ้ยค่ะ
ค่ะ คุณปุ้ยนะคะ
วิทย์ครับ
กับคุณมิตรนะคะ
วิทย์
คุณวิทย์
วิทย์ค่ะวิทย์
ครับ
โอเคค่ะ วันนี้มาหาหมอมีเรื่องอะไรกังวลเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็ <chuckles> มาฝากท้องอะครับ
อ๋อ
ใช่
ยินดีด้วยนะคะคุณแม่
เออขอบคุณมากเลยค่ะเอ่อแล้วจะจะรบกวนปรึกษาคุณหมอนิดนึงอะค่ะคือว่ามันแพ้ค่อนข้างจะเยอะอะค่ะ
ใช่ครับอ้วก
อืมค่ะ
เอ่ออาเจียนแล้วก็เวียนหัว
อืม มันเหมือนมันเหมือนมีนอนนอนแล้วบ้านมันหมุนหมุนนะคะ
เกือบทั้งวัน
อ๋อค่ะคุณแม่พอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นมานานเท่าไหร่แล้ว
ใช่ โอ้จะเกือบเดือนแล้วเหมือนกันค่ะ
อ่าเกือบเดือนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
โอเคค่ะ คุณแม่ได้พยายามทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ อย่างเช่นหายาทานหรือว่า
ไม่รู้ต้องทานอะไรอะค่ะส่วนใหญ่ก็ก็ก็ถ้าเป็นปุ๊บก็จะอยู่นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ดมยาดม <chuckles>
อ๋อค่ะคุณแม่
<laughs> เท่านั้นเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
โอเคค่ะ อันนี้คือรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันบ้างหรือเปล่าคะ
มากๆค่ะคือพอมันพอมันหมุนมากๆมันก็จะแบบว่าเขาจะไม่ค่อยกล้าให้เดินกลัวจะล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบทำอะไรด้วยตัวเองไม่ค่อยได้ค่ะ
มากเลยใช่ไหมคะ อ่าโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหมออาจจะให้ยานะคะเป็นยาแก้อาเจียนไปเนาะจะได้บรรเทาอาการคุณแม่ด้วยนะคะคุณพ่อจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะคุณแม่อ่าตรงนี้นี่คือมียาอะไรที่ได้ใช้อยู่เดิมบ้างเป็นพิเศษหรือเปล่าคะพอจะแจ้งให้หมอทราบได้ไหมเอ่ย
ยา อืมไม่มีนะคะ
โอเคค่ะแสดงว่าไม่ได้มียารักษาโรคประจำตัวอะไรอยู่เดิมใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหมอขออนุญาตออกยาใหม่ให้เนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็ทานเป็นประจำนะคะก็ทุกครั้งเมื่อมีอาการก็สามารถทานยาได้เลยค่ะ
โอเคค่ะต้องทานต้องทานจนหมดไหมนะคะ
ค่ะ อ๋อทานจนกว่าจะไม่มีอาการได้เลยค่ะคุณแม่
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะตรงนี้เดี๋ยวให้เภสัชกรอธิบายวิธีการให้ยาไปอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่าตรงนี้นี่คือก็คือได้ทราบว่าคุณแม่ตั้งครรภ์มาสักพักหนึ่งแล้วถูกไหมคะ
ก็เราตรวจเนาะเราตรวจไอ้ที่ที่ตรวจที่เราซื้อมาตรวจกัน แล้วมันขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแต่ว่า
ประมาณสามสัปดาห์แล้วเปล่า
ใช่ค่ะแต่ว่าเพิ่งเพิ่งได้มาฝากค่ะ
อืม
อ๋อโอเคค่ะงั้นยังไงเดี๋ยวหมอขออนุญาตเจาะเลือดคุณพ่อกับคุณแม่นะคะเพื่อที่จะได้นำไปยืนยันว่าอ่าลูกในท้องแข็งแรงดีเนาะ
อ๋อ
ค่ะตรงนี้อาจจะต้องขออนุญาตเจาะทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เลยค่ะเพื่อที่จะอ่ะยืนยันเนาะว่าคุณลูกเนี่ยปลอดภัยแข็งแรงดีเนาะตรงนี้เพื่อประโยชน์สูงสุดกับลูกในครรภ์คุณแม่เลยนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะอาจจะขอเจาะเป็นทั้งหมดสามอย่างนะคะขออนุญาตแจ้งรายการก่อนเนาะเป็น เอช บี วี นะคะหรือว่าไวรัสตับอักเสบ B ค่ะ
อืม
กับ อ๋อตัวนี้เป็นโรคหนึ่งอะค่ะที่ปัจจุบันนี้พบผู้ป่วยจำนวนมากค่ะตรงนี้ก็อยากจะยืนยันไว้ก่อนค่ะว่าตรงนี้สามารถปลอดภัยกับคุณลูกจริงๆแล้วคุณลูกไม่ได้รับเชื้อตรงนี้แน่ๆค่ะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ
อืม
คือที่บ้านมีประวัติพี่ที่เขาเป็นนะครับ อันนี้ มัน มันควรกังวลมากน้อยแค่ไหนฮะ
อ๋อค่ะ คือยังไงถ้าเกิดรับทราบประวัติของพี่นะคะก็สามารถนำมาวิเคราะห์ได้คร่าวๆค่ะว่าน่าจะมีแนวโน้มเป็นยังไงค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะเพื่อที่จะได้มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะคะเชื่อว่าผลตรวจในครั้งนี้ออกมาก็น่าจะทำให้สามารถวินิจฉัยได้ไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอนค่ะอยากให้คุณพ่อไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าตรงนี้เรามีเทคโนโลยีที่สามารถตรวจวิเคราะห์ได้แม่นยำมากจริงๆค่ะ ค่ะซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในรายการตรวจหนึ่งด้วย
อันนี้คือตรวจอะไรแล้วบ้างนะคะสามอย่าง
อ๋อค่ะเป็นไวรัสตับอักเสบบีค่ะมีอ่าเป็นโรคซิฟิลิสหนึ่งโรคนะคะแล้วก็อีกหนึ่งโรคก็คือเป็นโรค เอช ไอ วี ค่ะ
อ่า
ค่ะเนื่องจากช่วงนี้พบผู้ป่วยจำนวนมากเนาะเพื่อที่จะยืนยันว่าลูกในท้องคุณแม่แข็งแรงตรงนี้ก็อาจจะอยากจะเจาะไว้ก่อนค่ะเพื่อที่จะได้มั่นใจค่ะถ้าเกิดเรามั่นใจปั๊บลูกก็จะได้
อืม อันนี้คือตรวจเป็นปกติในทุกเคสอยู่แล้วใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะ
ใช่ค่ะทุกเคสจะมาแล้วก็ตรวจเป็นมาตรฐานสากลค่ะ ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงค่ะ
คุณหมอครับเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้
ค่ะก็เมื่อสักครู่นี้ก็คือตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเราเองก็เตรียมพร้อมกับ รับทุกอารมณ์เลยจริงๆคือเราไม่รู้ว่าคุณผู้ป่วยค่ะจะมาด้วยความรู้สึกว่าอยากจะมีลูกจริงๆหรือว่าไม่ได้อยากมีลูกหรือว่ากังวลกับอาการแพ้ท้องจนไม่ได้สนใจว่าลูกจะเป็นยังไงหรือเปล่าแต่สนใจอาการตัวเองมากกว่าตรงนี้เหมือนเราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือทุกรูปแบบอะค่ะก็ค่อนข้างจะต้องใช้ความคิดตลอดเวลาที่เราถามคำถามในขณะเดียวกันก็ต้องสนใจเรื่อง holistic approach ด้วยค่ะก็คือดูว่าผู้ป่วยรู้สึกยังไง ค่ะประมาณนี้ค่ะ
พ่อคุณแม่ครับรู้สึกยังไงกับคุณหมอบ้างครับ
รู้สึกมั่นใจในตัวคุณหมอค่ะด้วยด้วยวิธีพูดน้ำเสียงต่างๆเขาการให้ข้อมูลมันรู้สึกว่าโอเคเราเราเชื่อใจเขาได้เรามั่นใจกับคนคนนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่าคุณหมอความรู้แน่นมากครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึก รู้สึกเอ่อปลอดภัยเวลาที่ที่ได้รับข้อมูลอะไรที่ตรงแล้วก็เป็นลำดับที่ที่เราควรจะฟังครับเพียงแต่ว่าน่าจะมีจังหวะที่เอ่อทักทายหรือว่า small talk เล็กน้อยก็น่าจะดีนะครับ ครับ
ค่ะดูแล้วรู้สึกคล้ายๆกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็คือรู้สึกว่าเพื่อนมีความรู้แน่นมากค่ะแล้วก็ เอ่อมีทักษะการสื่อสารที่ ถ้าสมมติว่าเราเป็นผู้ป่วยเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าอุ่นใจแล้วก็เชื่อใจได้พร้อมที่จะเล่าเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นตัวอย่างของการสื่อสารที่ดีมากๆเลยค่ะ